โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอเต่างอย จัดการหลักสูตรตามหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสาม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สถานที่ตั้ง บ้านเลขที่ ห้า หมู่ หก บ้านนาพุงสามัคคี อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร วิสัยทัศน์ คุณธรรมนำความรู้ คู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาด้วยเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้เท่าทันเทคโนโลยี เอกลักษณ์ของโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา บริบทร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย อัตลักษณ์ของโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ยึดถือวิถีพอเพียง คู่เคียงสัมมาคารวะ ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีแสด หมายถึง ความสว่างสดใส สีฟ้า หมายถึง ความรู้ที่กว้างไกล สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน มือชูคบเพลิงในวงกลมด้านใน ส่วนวงกลมนอก มีชื่อโรงเรียนและปรัชญาโรงเรียน อักษรย่อ ต พ ส โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของ นายประเสริฐ ปัดโชติชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัชระ บุรีมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการและแผนงานงบประมาณ นายวรพงษ์ บุญรักษา รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายกิจการนักเรียน และฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นายโรจนวุฒิ เถิงนำมา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ นายจีรวัฒน์ ยายพันธ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวบรรลุ ชาชัย หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางปุณิกา สัมมากฤษ หัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายพัฒนา มานันที โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบ คน ปัจจุบัน โรงเรียนทำการเปิดการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบแปด คน ข้อมูลอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน หกสิบแปดจุดเก้า ตารางวา ประกอบด้วยอาคารเรียน สาม หลัง หอประชุม หนึ่ง หลัง อาคารห้องสมุด หนึ่ง หลัง อาคารห้องประชุม หนึ่ง หลัง อาคารอเนกประสงค์ สอง หลัง ห้องปฏิบัติการต่างๆ ได้แก่ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้า ห้อง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาม ห้อง ห้องปฏิบัติการทางภาษา หนึ่ง ห้อง ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ สอง ห้อง นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่ใช้จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานภาคภูมิใจของโรงเรียน ผ่านการประเมินภายนอกรอบที่ สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาต้นแบบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวท้องถิ่น ได้รับรางวัล Best Practice ระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธนสิน กุลสอนนาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่ สิบ ได้รับรางวัล หก เหรียญทองแดง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง จากการเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬ เมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ระดับเหรียญเงิน จากการเข้าร่วมแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ หกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์ประชุมมหาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต
เต่างอยพัฒนาศึกษา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา โรงเรียนได้เข้ารับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เกียรติศักดิ์ศรี
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนได้เข้ารับการประเมินระดับประเทศทั้งแบบกลุ่มยุวเกษตรดีเด่น และสมาชิกดีเด่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากการบริหารการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ และบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุน เกิดการยอมรับเชื่อถือ และศรัทธาจากชุมชน จนปรากฏเป็นรูปธรรมมากมาย จึงนับได้ว่า โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา เป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงคุณค่า มีความสง่างาม ปรากฏในใจของทุกคนและสังคมตลอดไป
เรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัยใฝ่คุณธรรมนำพัฒนา นัตถิปัญญา